สวไดีทุกคนสะใบดีมันนี้แมวนพันสิพามาทำผัดกะเพรากุ้งซึ่งเป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ลูกค,ค้ากินแล้วติดอกชิดใจวาแซบเครื่องประกอบเผากดตั้มนี่เลยทุกคนนี่ตับมนี่เลยเอาน้ำมันของเผาใส่หม้อหนึ่งจองน้อยแล้วเอามมกเท็ลงไปหนึ่ช้อนโต๊ะ เอากุ้งของเฮาลงไปหอมใหญ่แครอทและหมักทั่วซอยลงไปขวบขวบหายซุกแล้วเอานา้าชุบของเฮาลงไปปางให้ฝุดเล็กหน่อยเอาใบกะเพราของเฮาลงไปขลุขนขลุขนขลุนหลังจากนั้นเราก็เตรียมปรุงกันด้วยน้ำมันหอยหนึ่งจองน้อยน้ำตาลหนึ่งซ่อนซาแป้งนัวหนึ่งซ่อนซา คลุนคลุนไห่ละลายเพียงเท่านี้ฮากอได้กะเพรากุ้งแซบแซบขายแล้วอันนี้แมนพันทําขายเป็นเมนูอาหารจานเดียวทุกคนนี่หน้าตาเป็นต่แซบบอแต่แซบบอเราจะได้แ,แม่พันก็เทส่จานที่มี้่ขาเสิร์ฟห้ลูกค้าแซบแซบเลย